ไอ้บีมว่างป่ะ
มามาหาลูกค้าหน่อย
ว่างอยู่ป่ะ มาหาลูกค้าหน่อยเร็ว
กินข้าวมาหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
มาจากไหนนี่
มาจากไหนครับพ่อ
อยู่เขากันนี่เอง
โอ้
อยู่เขากันไม่ไกล
บ่ไก่บ่ไก่
อยากได้รถมีตู้แล้วเอาเพลาลอยไหม
อืม อีสุมีหัวเดียวตู้
เพลาลอยด้วยไหม
ใส่เพลาลอยไหม
เขาลอยยังไงฮะ
ใส่เพลาลอยก็เพลาลอยที่บรรทุกบรรทุกเยอะ
เอาเผาเดิมหรือเผาลอย
อ๋อ
พ่อบรรทุกเยอะบรรทุกน้อย
อ๋อบรรทุกน้อยบรรทุก
บรรทุก
อ่า
น้อย
น้อยอ่าน้องบีมพาพ่อดูหน่อย
พ่อ พ่อเอาสดเอาพร
เดี๋ยวเบิ่งราคา
เอาเบิ้
อ
ก่อน
งราคาเบิ้งราคาเอา
่า อ่าเดี๋ยวผมพาดูตัวอย่างก่อนแล้วกัน อ่าเดี๋ยวดูบนโชว์รูมก่อน
นี่มาเบิ้ง
อันนี้เป็นเครื่อง สามพัน
เครื่องสามพัน
แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นคอกแต่ว่าพ่อจะใส่ตู้ทึบแบบผมใส่ให้ได้ไม่มีปัญหา
แมน
นะ อันนี้ที่เพลาลอยที่ผมบอกเพลาลอยเนี่ยมันจะบรรทุกเยอะ
นั่นเผาลอย ห้าตัน
แต่ถ้าเกิดพ่อวิ่งไม่ได้เยอะก็ไม่ต้องใส่
เท่าเดิม
ใส่
ใช่นี่ครับนี่เพลาลอย นะเดี๋ยวน้องบีมพาพ่อดูมีสีอะไรมั่งไม่รู้ตอนนี้
อืม
อีสุ
ตอนนี้จะเหลือสีขาวแล้วก็น่าจะมีสีเทาบอล
อ่าสีเทาบอลสีขาวไปดูไหมพ่อ
ดูครับดู
ไป
จ้ะเดี๋ยวหนูพาไปดู
เบิ้งเบิ้งก่อนปะ
อยู่ตรงไหนบีม
ตอนนี้จอดอยู่ด้านล่างค่ะว่า น่าจะมีสีขาวของข้างใน
อ่าเดี๋ยวพาพ่อไปดูสีบอลก่อน พ่อมักสีไหนครับ
คือจริงๆอ่ะเพื่อนอยู่กรุงเทพ
ครับ
เขาติดตามเสี่ยบิ๊กอยู่เพื่อนผมนี่แหละ
ครับผม ครับ
พอดีผมอยู่เขากลางเขาบอกฝากให้มาดูให้หน่อยเขาจะลงมาเอา
อ๋อ
โอ้
เขาคนสระแก้วนี่แหละ
ครับ
อ๋อ
เขาอยู่คลองกระเบื้องเขาไปทำธุรกิจที่กรุงเทพ
ครับ อ๋ออันนี้รีโว รถมันหลายพ่อแป๊บนึงนะ
แต่ว่าถ้าเป็นสีเทาบอลน่าจะเป็นเนี่ยค่ะ
อ๋ออยู่ข้างหลังนะ
โตโยต้าใช่ค่ะเพราะว่าในอีซูซุเหลือสีขาว
อ๋ออีซูซุรถสีขาว
ใช่ค่ะอีซูซุเหลือสีขาวแต่ว่าโตโยต้า
ก็เดี๋ยวเอางี้ลูกเดี๋ยวดูรถเสร็จ
อ่า
หนูก็ ทำโตโยต้ามีโตโยต้าใช่ป่ะหัว
อ่าโอเค
ครับ
เดียวหนูก็ทำราคามา
อ่า ครับ
อ๋อได้หนูก็ส่งให้พ่อทางไลน์โอเค
เงินสดเท่าไหร่
อ่า
อ่า
ได้
ผ่อนเท่าไหร่ยังไง
ครับ
ได้
อ่า
แล้วก็อีซูหัวเดียว
ได้
อ่า
ถ้ามีตู้เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ได้ค่ะ
ได้ครับพ่อ
ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวขอเบอร์พ่อไว้
งั้นเดี๋ยว add add ไลน์กับหนูไว้ได้ค่ะ
ได้จ้ะ
อ่าโอเคดูราคาให้พ่อพิเศษเจอผมต้องพิเศษ
เดี๋ยวหนูขอไลน์ ได้ค่ะ
นะ
เสี่ยบิ๊กอยู่แล้ว
ได้จัดให้
คนคนรู้จักสระแก้วก็เพราะเสี่ยบิ๊กนี่แหละ
อื
เอาจริงเปล่าโอ้โ
ม
จริง
หสุดยอดเลยขอบคุณมากครับ
ผมติดตามทุกติดตามทุกวัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับพ่อ
เออ ครับผม
แล้วพ่อทานข้าวมายังฮะ
เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อโอเค
ตั้งใจมาดูให้เพื่อน
ได้ได้เลยได้เลย
อ่ะเดี๋ยวหนู
อ่ะ
โอเค
เปลี่ยนหรือว่าไม่ใช่อะไรหรอก
อ่ะทำให้ลูกค้าน้องบีม
ขอบคุณพ่อมากๆนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผมเสี่ยบิ๊ก
โอเคนะก็เดี๋ยวคุณพ่อจะดูรถตอนเดียวดูให้เพื่อน
ไลน์หนูแล้วเดี๋ยวหนูส่งรายละเอียด
จ้ะ
เดี๋ยวไปดูกันจบคันไหนฝากด้วยครับ
ข้อมูล
จ้ะ
กับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ